เก่า
เอาว่ายุครอสี่รอห้าเนี่ยเห็นไหมนี่พอวางในมือปุ๊บนี่มันเสิร์ฟความรู้ให้แฟนเพจแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียวเชียว
ถึงบอกว่าให้ให้ซื้อแบบนี้ไปเก็บไว้
อืม
ไปครูได้
เห็นภาพเลยอ่ะ
เห็นไหมเหมือนคนอายุร้อยกว่าปีกับคนอายุร้อยกว่าปี
อืม อืมชัดเจน
เออ ใช่ไหมครับ
อืม เหมือนกันเลยอ่า
อ่า นะคราวนี้เราก็มา หาเกี่ยวกับพระองค์นี้กันว่าเอ้า นี่ไอ้เจ้าบาสอยู่ข้างนอกใช่ไหม
อยู่
เรียกเข้ามาหน่อย นะเอ้า แล้วร้อยปีที่แล้วอ่ะ เอาเรียกนี่ดีกว่าเรียกเจ้าสอนดีกว่า ร้อยปีที่แล้ว คนที่จะสร้างพระพิมพ์ท่ากระดานต้องเป็นพระเกจิที่ไหน
เมืองกาญ
อ้าวแน่นอน
อืม
เพราะเป็นพระเครื่องที่อยู่ในกรุจังหวัดกาญจนบุรี
ใช่
นะครับก็ต้องเป็นพระเกจิ
จังหวัด
อยู่ในแถบกาญจนบุรี
อืม
แล้วสร้างด้วยเนื้อตะกั่ว
โอ้โหชัดเลย
ใครไม่รู้ต้องรู้วันนี้แล้วนะ
อืม
ว่าตะกั่วไม่ได้มีทั่วประเทศ
อืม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 
และตะกั่วเนี่ยมีอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
เพราะเนียมยังมาเอาที่เมืองกาญนะ
อ่าดังนั้นตะกั่ว นะมีอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี พระเครื่อง นะที่สร้างในแถบจังหวัดกาญจนบุรีจึงเป็นพระเนื้อตะกั่ว
อืม
อ่าดังนั้น นะครับ ร้อยกว่าปีแบบนี้ ที่ทำพระจากเนื้อตะกั่วในจังหวัดกาญจนบุรีมีใคร
พอเท้ายิ้ม
ปู่ยิ้ม
อืม
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
อ่าพระองค์นี้ คือพระอะไร อ่าพระองค์นี้คือพระอะไร นะครับ
เป่าเป่าเลย
มา องค์เดียวเหรอ
โอ้โห
โอเค
ไม่เป็นไร ไอ้ตรงนี้นะ โอ้หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรสองหน้าสองสี่เก้าเจ็ดอ่า
อ่า ใช่ แล้วพระ แบบเนี้ย นะเป็นพระที่เขาทำโดยการปั๊ม อ่า สองสี่เก้าเจ็ดเป็นรุ่นแรก ของการสร้าง นะเหรียญสองหน้า ปั๊ม นะครับ นี่การสร้างเหรียญสองหน้าปั๊ม
โอ้โห
ซึ่ง นะถามว่า มีคุณค่าไหม
อืม
ก็ได้ลงหน้าหนังสือพระเครื่องในอดีต ทุกเล่ม อ่าเหมือนศิลปินดาราที่ได้ขึ้นหน้าปกนิตยสารอย่างเงี้ย
อืม
อ่าถ้า ไม่เด่นไม่ดังไม่ดีจะได้ขึ้นไหมล่ะ นะครับ เราจะรู้จักกันสองหน้า วงแหวนนะ เต็มวงแหวนไม่เต็ม นะห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ด เนี่ยหน้าตาท่านคือแบบนี้แหละครับ นะคือหลวงพ่อโสธรสองหน้า สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
อืม ใช่ครับรู้จักหลวงพ่อโสธรพิมพ์แรกรุ่นนี้
อ่านะครับ ดังนั้น หลวงพ่อโสธร ก็ค่อยๆไปแกะคำว่าองค์หลวงพ่อโสธรศักดิ์สิทธิ์ไหม ศักดิ์สิทธิ์ เห็นป่ะวัดท่านใหญ่โตคนไปแก้บนไข่ต้มกันเยอะแยะ การไปแก้บนคือต้องได้จึงไปแก้ ถ้าไม่ได้ใครก็ใครจะไปแก้บนล่ะ
อืม
แล้วยิ่งมีคนมาแก้บนเยอะก็แสดงว่ามีคนขอแล้วได้สำลิดผลเยอะ นี่อ่ะพุทธคุณไง อ่าคราวนี้เมื่อองค์หลวงพ่อโสธร มีอิทธิฤทธิ์ขอได้ นะและอะไรของท่านน่ะ ที่ สร้างก่อนปีสองพันห้าร้อย
อืม
อ่ารุ่นไหนล่ะที่มีคนแขวนแล้วขอได้ รุ่นนั้นก็จะมีการพูดถึงกล่าวถึงจนเกิดเป็นนะ ค่านิยมที่คนยอมจ่ายเพื่อแลกกับพุทธคุณในองค์พระ
อืม
เห็นไหมอืมแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็น ก็เพราะว่า โด่งดังมานานก็หมดไปแล้วจึงมีคุณค่าไงเห็นง่ายๆก็ไม่มีคุณค่า ใช่ไหม อ่านะก็เปรียบเทียบกับ นะรถคลาสสิกรถเก่าอ่ะถ้าเจอง่ายๆก็ไม่ก็ไม่มีคุณค่า
อืม
ต้องหายากๆใครได้ครอบครองจึงจะมีคุณค่าง่ายๆแค่นี้แหละครับ
พี่คุณพ่อทุนหัวบอกว่ารุ่นนี้ประสบการณ์ดีมากเลยครับ
ใช่
เม็ดพระศกต่างกันเสกพร้อมกันไหมครับ
เสกพร้อมกันพระมีหลายพิมพ์
อ๋อ
นะครับเสกพร้อมกันพระมีหลายพิมพ์
เสกพร้อมกันพี่แต่พระมีหลายพิมพ์นะ
อ่าคือต่อไปอ่ะถ้าเราหยิบพระขึ้นมาแล้วมีคน
อืม
ช่วยกันบอกอ่ะคนที่ดูอยู่ก็จะได้มั่นใจว่าอ๋อพระแบบนี้เป็นพระที่มีความนิยมกล่องนี้น่าจะสนุกตื่นเต้นกันเลยทีเดียวเชียว
อืมไม่ตายหงด้วยครับหลวงพ่อโสธรแคล้วคลาดขอพรได้สมใจ
ใช่เป็นงั้นเขาจะสร้างเป็นโสธรกรมตำรวจเหรอ
รอชมชุดเหมาชุดแรกคุ้ม
อ่า นะครับอันนี้ก็ที่เห็นอยู่ มาสิลูก นะครับที่เห็นอยู่ในนี้มี เป็นพระเก่าหรือพระใหม่
อันนี้มรดก แท้หมดเลย
พระเก่าหรือพระใหม่ครับพี่โอ้โห เดี๋ยวเราดีเลย ทุกครั้งที่เห็นเหรียญยันดวงคิดถึงอาจารย์ทุกครั้งครับพี่ก้อนหินก้อนนั้น
ขอบคุณครับ นี่ นะ ในนี้มีอะไรบ้าง
พระเก่าอ่า มีอะไรบ้างครับพี่พี่
เห็นไหม
มีพระคงด้วยอ่า
โอเค นะครับ
ท่ากระดานที่ไหนครับสวย
อ่าพระท่ากระดานองค์นี้
โอ้คลาสสิกอะ
ไม่ได้เก่ากึกแบบ
ยิ้ม
อ่า พระห้าหกร้อยปี นะครับ แต่แบบนี้ มีความเก่าราวกี่ปีอ่ะเพื่อนๆพิมพ์เข้ามา
ราวกี่ปีครับ เห็นรักแล้วนึกถึงพระรัตนะเลยครับ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเราเริ่มดูพระเป็นกันแล้วเห็นไหม
โอ้โห เก้าครับอาจารย์ยุครัตนะแน่
ดูลักดูทอง
ๆร้อยปี
ตะกั่วขึ้นสนิมแดงใช่ครับ
โอ้โห
นี่ อันนี้นะอายุเลยร้อยปีขึ้นไป
พอเท่ายิ้มหน่องบัวไหมครับ
นี่
โอ้คลาสสิกมากเก้าครับอาจารย์ เก้าเก้าครับอ่าเห็นหลักแล้วเก้ามาก โอ้โห
อ่ะ คราวนี้เราก็ไปคุยถึงพระองค์นี้กันว่าเออ นี่ ร้อยกว่าปีจากตะกั่วเนี่ยขึ้นสนิมแดง ร้อยกว่าปีจากลักทอง ที่เหมือนที่ลงในพระรัตนะ สนิมแดงขึ้นเห็นไหม
อืม
นี่ดังนั้น แน่นอนอ่ะมาแหมวันนี้
อืม
ผมชอบไอ้คนอยู่ข้างๆผมจังเลยมันเสิร์ฟความรู้ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนี่
เหมือนกันเลย
เห็นป่ะ
ยุครัตนะตอนต้น
เนี่ยมันเสิร์ฟความรู้ไม่หยัดไม่หยุดไม่หย่อนเลยล้อสี่อ่ะ
อืมอืมใช่พี่โอ้โหเก่า
เอาว่ายุครอสี่รอห้าเนี่ยเห็นไหมนี่พอวางในมือปุ๊บนี่มันเสิร์ฟความรู้ให้แฟนเพจแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียวเชียว
ถึงบอกว่าให้ให้ซื้อแบบนี้ไปเก็บไว้เป็นครูได้
อืม เห็นภาพเลยอ่ะ
เห็นไหมเหมือนคนอายุร้อยกว่าปีกับคนอายุร้อยกว่าปี
อืม อ่าชัดเจน
เออ ใช่ไหมครับ
อืม เหมือนกันเลยอ่า
อ่า นะคราวนี้เราก็มา หาเกี่ยวกับพระองค์นี้กันว่าเอ้า นี่ไอ้เจ้าบาสอยู่ข้างนอกใช่ไหม
อยู่ครับ
เรียกเข้ามาหน่อย นะเอ้า แล้วร้อยปีที่แล้วอ่ะ เอาเรียกนี่ดีกว่าเรียกเจ้าสอนดีกว่า ร้อยปีที่แล้ว คนที่จะสร้างพระพิมพ์ท่ากระดานต้องเป็นพระเกจิที่ไหน
เมืองกาญ
อ้าวแน่นอน
อืม
เพราะเป็นพระเครื่องที่อยู่ในกรุจังหวัดกาญจนบุรี
ใช่
นะครับก็ต้องเป็นพระเกจิ
จังหวัด
อยู่ในแถบกาญจนบุรีแล้วสร้างด้วยเนื้อตะกั่ว
อืม โอ้โหชัดเลย
ใครไม่รู้ต้องรู้วันนี้แล้วนะ
อืม
ว่าตะกั่วไม่ได้มีทั่วประเทศ
อืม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 
และตะกั่วเนี่ยมีอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
เพราะเนียมยังมาเอาที่เมืองกาญเลย
อ่าดังนั้นตะกั่ว นะมีอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี พระเครื่อง
อืม
นะที่สร้างในแถบจังหวัดกาญจนบุรีจึงเป็นพระเนื้อตะกั่ว
อืม
อ่าดังนั้น นะครับ ร้อยกว่าปีแบบนี้ ที่ทำพระจากเนื้อตะกั่วในจังหวัดกาญจนบุรีมีใคร
พอเท้ายิ้ม
ปู่ยิ้ม
อืม
นะปู่ยิ้ม
ยิ้มนางบัว
อ่านี่ มาสองคนเลยมีงานสั่งให้ทำ
มาสองคนเลย
อ่าเนี่ยเดี๋ยวให้ไปเอาของหน่อย นี่ก็มี นะปู่ยิ้ม พ่อเนียมเห็นป่ะ ซึ่งพ่อเนียมเนี่ยตะกั่วที่พ่อเนียมมาไปสร้างพระก็คือตะกั่วที่ไปจากเมืองกาญ
อ่าใช่
ปู่สุขเนี่ยตะกั่วที่ปู่สุขเอาไปสร้างพระก็คือตะกั่วที่ไปจากเมืองกาญ
ใช่พี่ ชัดเจน มีทางมีทางสายอยู่
อ่าเหมือนวันนี้คุณจะกินทุเรียนก็ต้องมาจากตะวันออกอะ
อ่า
อารมณ์เดียวกัน
ทางสายตะกั่วเขาเรียก โอ้โห
นะครับ ดังนั้นพระปิดตาองค์นี้ นะเป็นพระที่มีความเก่าเป็นพระแท้เป็นพิมพ์พระเครื่องจังหวัดกาญจนบุรี
ท่ากระดาน
นะ ดังนั้นพระท่ากระดานอายุร้อยกว่าปีองค์นี้
อืม
นะสันนิษฐานให้ผมหน่อย ว่าเป็นพระท่ากระดานหลวงพ่ออะไร
อ่าเป็นหลวงพ่ออะไรครับพี่พี่ เชื่อว่าปู่ยิ้มต้องสร้างพระธาตุกระดาน
เขาพูดเรื่องนี้มานานแล้ว
พ่อเท่ายิ้มหนองบัวแน่ๆหลวงพ่อเนียมยังสร้างพระปุหนังเลย พ่อเท่ายิ้มหนองบัวแน่นอนครับ ปู่ยิ้มไหมครับอาจารย์พ่อเท่ายิ้ม
อ่า
ปู่ยิ้มหนองบัวชัดเจนครับ
นี่เห็นไหม เนี่ยดังนั้นก็คือคนที่ไม่ได้ดูความเก่า
อืม
อ่าคนที่ไม่ได้ดูไม่ได้ดูในความเก่าก็จะบอกว่าพระแบบนี้ไม่ใช่ศรีสวัสดิ์เป็นพระเก๊
อืม
ไม่ใช่สิ
อืม
เห็นไหมครับ นี่ก็เหมือน พระรอด สมัยก่อน อ่า เอาเก้าอี้ตัวนั้นมาทีลูก อ่าพระรอดสมัยก่อนถ้าไม่ใช่มหาวันก็ตีเก๊ ยังมีหลวงปู่แหวน ถูกไหมยังมีครูบากาแก้ว
อืม
ใช่ไหมยังมีอีกหลายเกจิในอดีตครูบาศรีวิชัยก็ทำพระรอด
ทำ
วัดพระสิงห์ก็ทำพระรอด
ใช่
นะเพียงแต่ว่าคุณจะเอาแบบเนี้ย ไปให้ค่านิยมเท่ากับท่ากระดานศรีสวัสดิ์องค์ละล้านมันได้ไหมล่ะ
ไม่ได้พี่
มันก็ไม่ได้แค่นั้นเอง
ชาวกะเหรี่ยงศรีสวัสดิ์ศรัทธาหลวงพ่อเท่ายิ้มมาก อ่า
อ่ะเนี่ยครับผมว่า ก็ไม่ได้ยากอะไรใช่ไหม คราวนี้ นะซึ่งการเทียบอายุของพระก็เทียบกับพระ รัตนะแบบนี้ อ่าปู่ยิ้มขอบคุณครับพี่วง
พี่อาจบอกว่าถ้าเกจิเมืองการก็ต้องปู่ยิ้มเพราะอายุรักเป็นร้อยปีพี่โอคุณบอกว่ารักเก้าทองยุครัตนะอ่า
อ่า
โอ้โห วันนี้ได้ความรู้มากครับได้เห็นท่ากระดานปู่ยิ้มหนองบัว อ๋อชาวกะเหรี่ยง ศรีสวัสดิ์เป็นกะเหรี่ยงพี่
ใช่นะ
อ่าเช่าพระไม่ค่อยนิยมตีเป็นหลวงพ่ออะไรแต่ชอบความเก่าเท่านี้พอผมชอบเก่าๆเข้าไว้ พระรอดตาแสงพระเอ้ยพระรอดแสงตาพระรอดกุน้ำต้นกรุป่ากล้วยพี่โอคุณ
ขอบคุณมากๆเลย
โอ้โห
นี่ เรามีปัญหากับพระที่ค่านิยมสูงๆเรากลัวว่าถ้า
อืม
นะทำให้ ถ้าไม่ตัดให้เหลือน้อยอ่ะคนจะเอามาคืน
เปิดราคาไหมครับ อ่า แล้วก็ เนื้อตะกั่วก็เก้าครับพี่โอคุณ
อ่านี่องค์ต่อไปที่จะนำเสนอ
ท้ากระดานตะกั่วองค์นี้รอประมูลนะครับอาจารย์
นะครับ ใช้แบบนี้สบายใจ
อืม โอ้โห แบ่งเท่าไหร่ครับ อ่าตัวจริงครับเก่าจริงวัดกันที่ความเก่าทองรักที่ลงได้ครับ โอ้ ดีมากนะครับ
อ่ะอันนี้อันนี้ที่ไหน
โอ้โห องค์นี้ที่ไหนครับ
เห็นไหมคนดูก็ได้ความรู้ไปด้วย
อืม องค์นี้ที่ไหนครับพี่พี่ พอแล้ว
เหลือ
อ่า อันนี้ อายุพระประมาณกี่ปีสเต็ปที่จะดูพระเป็นนะมันต้องแบบนี้ก่อนนะ
ผู้ปัน
อ่าอายุพระประมาณกี่ปี
โอ้โห เป็นร้อยแล้วพี่แบบเนี้ย วันนี้ได้ความรู้มากครับอาจารย์ได้รู้จัก วิธีการวิเคราะห์ ทิศทางพิสูจน์หลักฐานจับต้องได้ทำให้คิดได้ชัดเจนเลยครับถึงบางอ้อพี่วงมณีวงศ์ หลักร้อยปีแน่
อ่ะโอเค นะร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยมีคนสร้างพระเนื้อผงพุทธคุณอ่ะ กี่หลวงพ่อ ถึงสิบหลวงพ่อไหม
ปูปู สมเด็จโต ไม่ถึงหรอกพี่
ที่ไหนพี่อาจพี่อาจบอกเลยที่ไหน
ปูจีนทาราช ปูปัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะโอเค
วัดปอฝ้าย
นะครับ
บ่อไฟ
เออ ใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่ปะ
ไม่รู้ดิ
บ่อไฟอ่ะ
เออ
นะอ่ะ
วัดบ่อไฟ ร้อยกว่าปี อืม
นะครับนี่ก็เป็นพระปิดตาอีกองค์หนึ่งที่คนถ้ามีความรู้ ก็จะ สามารถ
ลิง ไม่ใช่
โอ้พอแก้วเหรอ
นะ
วัดป่าไร่ป่ะ
อ่าที่
ปทุมอ่ะ
หาเอามา ไปปล่อยให้ปล่อยเช่าให้กับคนพื้นที่
อ่า
อ่าที่เขารู้ว่าพระบ้านเขาได้
อืม
นะครับ
หลวงพ่ออะไรครับอาจารย์
อันนี้คือพระเนื้อผงหลวงพ่อแก้ววัดบ่อวัดบ่อฝ้าย
โอ้โหสุดยอดพี่โอ
อ่านะพ่อแก้ววัดบ่อฝ้าย นะครับซึ่งท่านก็จะมีพระผงพระเกจิที่ทำพระผงได้ก็จะทำลูกอมก่อนคือเอาผงเนี่ยมาปั้นเป็นลูกอมแล้วให้ไปใช้
อืม
ถ้าใช้แล้วดีจริงก็จะเอามาทำเป็นพระกล้าที่จะกดพิมพ์เป็นพระผง
อืม อ่าสองร้อยปีได้ไหมครับดูจากความเก่า
นะอันนี้ร้อยกว่าปีนะครับคราวนี้พอเราอยากรู้ว่าเอ้ย พ่อแก้ววัด บ่อฝ้ายจริงหรือเปล่า พระหลวงพ่อแก้ววัดบ่อฝ้าย เห็นไหม เราเดี๋ยวนี้ เรามี Google นะ
อืม โอ้โห
นี่ เห็นปะ ให้เราเข้าไปค้นหา
อืม
เต็มเลย
โอ้โหหลากหลายเนื้อนะพี่นะ
โอ้ก็แสดงว่า พระท่านไม่ธรรมดาล่ะ
อืม
เห็นไหม
มีออฟ
ถ้าพระท่านมี ลงหนังสือ มีข้อมูลแบบนี้
บ่อฝ้ายปทุมธานี
อ่าก็ไม่ธรรมดาอะไรเห็นไหม
โอ้โห เออคลาสสิกจริงพี่
ผมจึงบอกว่าคนที่รู้ ก็จะได้เปรียบ
พระยอดนิยมแบบนี้ไม่มีหมุนเวียนในวงการแล้ว
อ่านี่เป็นพิมพ์ปิดตา
โอ้หายากจริง
ลูกอมของท่านก็จะมีคนเอามาเล่นเป็นลูกอมพระประหลัดปานก็มี
ยุคเดียวกันใช่ไหม เก้าถึงเลย
อ่าน้อยเก่ากว่าประหลัดปานวัดตุ๊กตาหน่อย
เขาออกชมพู สององค์แรกวันนี้ก็อยากพิมพ์ใส่ราคาแล้ว อืมเด็ดจริง
ขอบคุณครับ
เด็ดจริงพี่
ได้ความรู้ไปด้วยกัน นี่หนึ่งองค์ นะสององค์แล้วนะวันนี้ในกล่องนี้
พระคงกุไหนครับ
พระคง
อ่า
อ่า
โอ้โห
นี่
เก่าจัด
ไม่สวย อ่าสวยสวยแพง อันนี้ไม่สวย นะครับเป็นพระที่ลงรักเก่า
อืม อืม
นะ นี่
เออมันเก่ามันหดนะพี่นะ
ก็ สมัยก่อนอะ
อ่า
พระน่ะที่เขาทำใส่ไปก็มีสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้าง
อ่าใช่ใช่ใช่ธรรมชาติ
นี่
พระคงกุ พระคง พระคงกุวัดพระคงฤาษีกุเก่าพี่โอคุณอ่า โอ้โหแท้ดูง่ายครับแบบนี้ถึงยุคเลย
คือเก่าไว้ก่อนเราก็จะเข้าใจง่าย
โอ้โห เก่าเท่ากับจบกล้องนี้ไหมครับที่จานบอกสามแสนกว่าอ่า
นะฮะ แล้วก็
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย